กระบี่มือหนึ่ง
ก่อนจะจากกันไปในคืนวันนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งครับว่าคุณผู้ชมสามารถพูดคุยแนะนำติชมเกี่ยวกับรายการกระบี่มือหนึ่งโฉมใหม่ของเราได้ที่แฟนเพจของรายการเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ดครับ
และกรุณาจำไว้ให้ขึ้นใจนะคะสำหรับโบนัส love love มูลค่า สามพัน บาทยังรอคุณผู้ชมอยู่แนะนำกันเข้ามานะคะ
เพียงแค่แนะนำยอดคนเข้ามาตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้ครับคุณก็สามารถมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์กับรายการของเราได้เพื่อความมันกว่าเจ๋งกว่าและเร้าใจกว่าครับ
ย้ำนะคะว่าคนเก่งที่เราต้องการคือคนเก่งทุกวงการไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนบอกมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปหาเลยค่ะ
ถ้าเรื่องที่ใครแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกมาออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยโบนัส love love มูลค่า สามพันบา
สามพันบาท
ท
ส่วนสัปดาห์หน้าโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งจะพาไปพบกับยอดคนท่านไหนไปชมตัวอย่างกันเลย
จะกิ้ว
สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เตรียมตื่นตาตื่นใจกับกล้ามเนื้ออันทรงพลัง และข้อมือสุดแข็งแกร่งของราชาคาลิสเทนิกที่มาโชว์ท่วงท่าให้คุณอ้าปากค้างแบบนี้ สัมผัสความยิ่งใหญ่ และสปิริตอันแรงกล้าแบบเต็มอิ่มของลูกชมพูฟ้าจากสวนกุหลาบวิทยาลัยโรงเรียนลูกผู้ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นตำนานแห่งการแปลอักษรระดับมัธยมของไทย
โอ้โห สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับความมันความเจ๋งความเร้าใจรอพวกคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ
แต่ค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะอย่าลืมค่ะว่าคุณมีนัดกับเราทุกเที่ยงคืนวันจันทร์ทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้
กับความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงในรายการกระบี่มือหนึ่
กระบี่มือหนึ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พร้อมนะครับเดี๋ยวผมนับหนึ่งถึงสามนะครับ หนึ่ง สองสาม โอ้ เมื่อกี้พี่ดนัยนะครับบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ยากสำหรับโชว์นี้ก็คือกลิ่นของมันแค่นั้นเอง <laughs> จริงป่ะพี่คือเจ็บเจ็บไม่กลัวนะครับท่านผู้ชมพี่เขาแค่รู้สึกว่าไม่ชอบกลิ่นเท่านั้นที่เป็นอุปสรรคกับเขา